สวัสดีเปิดโค้งลูกนี้
โอ้
ตีลูกต่อ ต่อ
เก่งมากครับหนึ่งสองเอากินเล่นโอ้ เปิดขวาตรงซ้ายเตะ
ศูนย์ศูนย์ สวัสดีครับเพียรได้แต้มหนึ่ง ศูนย์ สวัสดีครับเพียรได้แต้ม อี สวัสดีครับเพียรได้แต้มเปลี่ยนส่ง สวัสดีครับเพียรได้แต้ม พีเคเฮาได้แต้ม
เกมกันต่อครับเก่งมากครับ ลูกนี้โอ้ไม่ไหวครับสำหรับเจ้า
สวัสดีครับ
แล้ว ห้าต่อหนึ่งครับ
สวัสดีครับเปิดโค้ง
ลูกนี้โอ้
สวัสดีครับเพียรได้แต้ม
พี่น้องพนาเห็นแล้วขวัญตาเลยครับลูกนี้ครับ
หนึ่ง
เก่งมากมาขามมาให้พี่น้องพนาได้รับชมโอ้ย
สวัสดีครับเพียรได้แต้ม
ไหวครับลูกนี้ เจ้าแก้วสายฟ้าเปิดไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวครับพีเคเฮาของแลนโน่
ครับโอ้โหไปไกลแล้วโอ้
สวัสดีครับเพียรได้แต้ม
ไม่ไหวครับลูกนี้ตอนนี้ตีลูกต่อ
พีเค
ต่อตรงกดตรงนะครับลูกนี้สายสุดครับโอ้ย ครับกฤษณาสั่งวางเสิร์ฟไปโอ้ยังได้อยู่แสนไกลไม่เรียวไม่พลาดครับลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
เอาละครับเริ่มทำงานแล้วครับ ต่อไปครับแก๊ปสายฟ้าโอ้ยขาดไปนิดอีกแล้ว
สวัสดีครับเพียรได้แต้ม
ลูกนี้เจ้ากล้วยปล่อยตะกร้อหลุดออกจากมือรู้ตัวนะครับว่าตะกร้อขาดครับ ทำให้เจ้าแก๊ปเสิร์ฟติดเน็ตไปครับ ลูกนี้เสิร์ฟยอด
เสีย
โอ้โหลูกนี้ออกนอกวงกลมครับ
พีเคเฮาได้แต้มเอาไปครับสวัสดีครับเพียรได้แต้ม
เกมกันต่อ
พุทธิพงศ์
เสิร์ฟออกครับลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
สิบต่อสามพุทธิพงศ์เปิดได้ กล้วยโลกโลกเปิดมาลูกนี้เก่งเก่งมากครับเตะโอ้
สวัสดีครับเพียรได้แต้ม
เห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าครับโอ้โห ไปไกลแล้วครับสวัสดีซักเซสโอ้
ก็ดีซักเซสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ย นี่ครับภาษาบ้านเราคือตะกร้อได้ใจครับตะกร้อกำลังได้ใจครับช่วงนี้ครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับสอง ลูกนี้ว่าไงเปิดสวยเอาชงเอาเจ้านี้อนิศักดิ์เตะติดบล็อก ชงเอาใครจะเล่นครับลูกนี้เก่งครับครับโอ้ไม่ไหวครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
เป็นแต้มของ พีเคเฮาส์นะครับบล็อกเจ้ากล้วยท่วมโลกครับโอ้โหลูกจะได้แต้มลูกนี้สิบสอง เสิร์ฟเอามาเปิดได้อลงกรเก่งมากครับเรียบร้อยหรือเปล่าออกครับลูกนี้โอ้
ออก พีเคเฮาได้แต้ม
ย กองเชียร์ฝั่งซักเซสก็ลุ้นให้เตะลงครับห้าต่อสิบสอง ตีเฮายอดลูกนี้โอ้ยเอาละครับ
พีเคเฮาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาละครับ เอาละครับเริ่มขยับมาแล้วครับ สองต่อหก ลง โอ้
ก็ดีซักเซสได้แต้ม
ย ผมพูดยังไม่สุดคำครับโอ้โหแต้มแรกก็ยกขาเป็นแต้มไปแล้วหก ฉีกเน็ตไปเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
ติดเน็ตนิดเดียวสามต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟเปิดสวยสันนิถึงแก่ตรงนี้สวยกล้วยทั้งโลกเตะที่บล็อกเอาครับโอ้ยว่าไงลูกนี้ยังอยู่ครับเล่นเร็วแก้ไขโอ้
ก็ดีซักเซสได้แต้ม
ย ไอ้เจ้าหลงอริศักดิ์นครทำให้เพื่อนใจหาย
เป็นส่ง
ใจคว่ำใจหายเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ครับกระทืบไปไม่เป็นแต้มครับเขาเกี่ยวมาได้โชคดีที่ ฝั่งพีจีเฮา เล่นไม่ข้าม
สิบสี่
เจ็ดต่อสิบสี่ครับห่างกันสองเท่าครับเจ็ดแต้ม ทันไม่ทันเอาเดินโชว์เก่งครับประคามทุเรียนกันเนี่ยโอ้โอ้
ดี
เจ็ดต่อสิบห้าแซงไปแล้วครับหนึ่งเข้าตัวไปแล้วเก่งครับประคามหนึ่งสองเอากินเล่นโอ้
ดีซักเซสได้แต้ม
ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้เปิดขวาส่งซ้ายเตะจมเลยครับลูกนี้นี้ถ่ายรูปได้นะครับนักกีฬา ว่างเสมอ
สวัสดีซักเซสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอา ผ่านเสือสิงห์ที่แรกรอบบนครับเปิดสบายตอนนี้สองสวยกล้วยทั่วโลกเตะโอ้ยไม่ไหวครับลูกนี้
ก็ดีซักเซสได้แต้ม
เตะติดเน็ตไปเองครับสำหรับเจ้ากล้วยทั่วโลกครับ
เจ็ด
คู่ชิงในฝันตะกร้อพนาครับ เปิดสวยกล้วยทั่วโลกเตะเรียบร้อย
พีเคเฮาได้แต้ม
ไม่ยอมไปง่ายแล้วนะครับสำหรับพีเคเฮา ยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดอย่าพึ่งว่าชนะ ส่งได้สวย ลูกนี้เรียบร้อย
ดี พีเคเขาได้แต้ม
เอาละครับ
เปลี่ยนทรง
ต่อสิบแปดครับเดินเกมเก็บสายฟ้าเสิร์ฟโอ้
ออก
โอ้ย
สวัสดีซันเซ็ตได้แต้ม
ออกนิดเดียวครับลูกเมื่อสักครู่ครับถ้าได้แต้มโอ้ย
สิบเก้า
เก้าต่อสิบเก้าครับดูเกมเสิร์ฟแก้มสายฟ้าเปิดสบายตรงเอาโอ้โหโอ้ยไม่ไหวครับ
พีเคเขาได้แต้ม
ลูกนี้ทรงไม่สวยครับก็เลยเล่นเองครับ ก็เลยเล่นเองครับสำหรับเจ้าหลงอดิศักดิ์ อดิศักดิ์สายชอนครับ ส่วนเจ้าเก่งนี่ กำลังอยู่ในการพิจารณาของสโมสรตำรวจอยู่ครับตอนนี้ครับ พุทธิพงศ์พักดีไปไหนเสิร์ฟไม่ข้ามมาลูกนี้
พีเคเขาได้แต้ม สิบสอง
เอาละครับสิบเก้าสิบสองขยับมาเรื่อยๆครับขยับมาเรื่อยๆลูกนี้เสิร์ฟโอ้โหโดน
เขาได้แต้ม
แต่ไม่ข้ามครับ ลงมาช่วยพีเคเฮาเลยครับเอา เก่งครับถามโยนพุทธิพงศ์เปิดสวยไปโล่งๆจานี่โยนมาเลย
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ข้ามอีกแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
สำหรับเจ้ากล้วยทั่วโลกครับเกิดอะไรขึ้นกับไอ้กล้วยครับลูกนี้ครับ สิบสามต่อยี่สิบเสิร์ฟหนักเปิดไม่ไหวครับโอ้
พีเคเขาได้แต้ม
เอาละครับซักเซ็ตเกมให้เกมครับ
สิบสี่ ยี่สิบ
สิบสี่ยี่สิบ ยัดสายฟ้าเสิร์ฟเอาละครับเอาละครับ
พีเคเขาได้แต้ม
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาละครับแต้มเดียวไม่เกมครับ
สิบห้า ยี่สิบ
เสิร์ฟต่อ ยอมไม่จบไม่จบเกมครับครับเกมเอาเกมได้โอ้
สวัสดีซันเซ็ตได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบห้าเกมสนามครับ
จบลงไปครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สามทีมสวัสดีซันเซ็ต ชนะด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สรุปผลการแข่งขันสวัสดีซันเซ็ตชนะ สองต่อหนึ่งเซตเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับผมครับสู้กันได้อย่างสนุก